สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุทุกคนเนาะยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านนาโมงอยู่เนาะตอนนี้กำลังสิเข้าบ้านเข้าบ้านนาโมงหั่นแหละว่าสิไปไสสิไปไสล่อน
รุ่นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิไปทางใดนะจุดหมายปลายทางอาสิไปทางเดือ
ไปหาพี่น้อง
รุ่นนำเกินรุ่นนำกันรุ่นนำกันรุ่นนำกัน
หรือในใด โอ้ย รุ่นไรรอบแท้โอ้ยทางเข้าบ้านห้วยบ่ได้เข้ามาแต่เฮิงเลยได้นี่นะบ้านบ้านนาโมงเนี่ยเนาะเพราะว่ามายามใดก็ออกหน้าเลยเลยเลยบ้านพูดนะไงกุ้มๆมาเลยไผโอ้บ่าวไก่ไปทางไหนก็เจอเฮ้ยไปใช่เนาะ
ไปบุญเฮ้ย
ว้ายไงกุ้มๆคอยคิดว่าเพิ่นสิไปนำอีหลีได้มื้อเช้านี่นะอ๋อ
มันยัง
ว่าออกไปซื่อๆ
ไปหาอาบน้ำอาบในมันสิไปบ่ไปหาถ่ายบ้านเขาก่อนมัน
บัตรใคร
ไปรีวิวเพื่อนเขา
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะยัง
ฮอดบ้านนาโมงจะว่าคอยฮอดหยังโอ้ยในใส่เฮือนบอกไก่นะ
ดี
ลืมได้ไดเออเฮือนเพิ่นงามกว่าเก่าแล้วเนาะจนจำบ่ได้เออร้านขายเครื่องเพิ่น <laughs> ขายเครื่องในหน้าเฮือนนี่
อ่า
อืมนึกว่าไปขายอยู่วัดเอ้ยนึกว่าไปขายอยู่โรงเรียนโอเคบ่แม่นอันอู่ไผอันบ่มีคนอยู่จ้อยฮ้านไผเนาะนี่เด้พี่น้องจุดหมายอยู่นี่ล่ะคือสิคุ้นกันอยู่เนาะแถวนี้ <laughs>
บ่จักบ่เฒ่าอีกบะอีอันนี้เฮ้ย
เละไปเลยนะ
ฮะบ่ได้ไปโรงเรียน
โรงเรียนน่ะพัก เพราะว่า
ปาโธ่สิสร้างอิหยังเนาะนี่พิลึกแท้นี่มันสิขายไปซังเนาะนี่โอ้ยเขาสิเปิดร้านไปซังกะดอกกะเดี้ยแท้นี่บ้านสาวแพงร้านบ่าวกัปตันบ่นี่เนาะมันสิเปิดซุ้มไก่บ่หึบักกัปตันน่ะมันสิเปิดซุ้มไก่ติพิลึกอีหลีเนาะเอออลังการขนาดเลยกัปตันมันบ่อยู่มื้อนี้จักไปทางใด สาวแพงไปทางใดเนาะสาวแพง
เลื่อนไล่นะ
เฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ หมุดอยู่ในหู้ผู้
เอาลูก
เอาคือบ่เอาออกมาในลูกน้อยน่ะ
เนี่ยไปกินชี เอ้ย บ่ไปกินชี
อ่า
เอา กลางงงมาเบิดมือไปเลยเลยบ่
อิหยังอันนี้
นึกว่าเมื่อ นึกว่าเมื่อแหละ
เมื่อได้หากนมา
เมื่อไส
นึกว่าเมื่อบ้านเลย
หากนมา
เอาได้ยินพออีร้อยว่าพอเฒ่านะเมื่อแหละแต่เช้าพอจ้ะ
อืม
เมื่อมาแต่บ้านบ่แล้วมา
เออ
เอ้ยเด้น้องน้อยแล้วมันซื้อหยังเกาะอีน้อยๆน่ะ
บัก
ผู้ชาย
บักบ่
มาว่าอีน้อยๆนี่นะบ้าโลด
อันที่นั่น สบายดีเด้อพี่น้อง พอเฒ่ามา
อืม
เยี่ยมบ้าน
อืม เยี่ยมบ้านแล้วมาเบิ่งร้านน้อย
อยู่แต่ในโมงตลอดเลยบ่นี้นะ
อยู่ ให้ยุ่งหลายปานเขาสามสี่ตัว
อืม
เอาออกเมื่อนอนนอกมันบ่นอนมันหัน
นาง แพงอยู่บ่น้องนี่ แพงบ่ ให้พ่อเฒ่ามา ให้บ่ แพง
แค่นั้นแหละออกแล้วแต่กำก็ได้มันหักไม่ได้ออกอันตะมุกนี่ มันยุ่งหลาย
บ่
อยู่คำ
กำเย็น
กำเย็นอยู่ค่ำไปซังอันนี้ก็ดี
อ้าว บ้านเขาเอิ้นอยู่คำ
แม่นซะบ่
เออ
อยู่ค่ำเหรอ
เขาจะเอิ้นอยู่คำ
อืม
อยู่กำเย็น
แน่เอาเลยแม่บาดนี้บ่ให้น้องให้นะน้องให้เลยเห็นบ่น่ะ อ่ามันตีหน้าเพิ่นนั่น
อีหละเฮ็ดขวดนุ่มเนาะอยู่
นั่น อืม
เมื่อกี้นี่ค่ะ
อยู่กำเย็นน่ะสบายไม่ได้กินน้ำหอม นอนอยู่อย่างนอนอย่างเดียว
พ่อมันไปไสแหละซะอีนี่นะ
ไปบุญ
เนาะเกลือเป็นหนัง
อ่า คือว่ามาแหละ
เอาข้าวปุ้นมาส่งให้ลูก
ไปต่ออีก
ไปใหม่อีกมันยังบ่จุใจ
กูยันเบิดมื้อเบิดคืนอยู่มื้อนี้นะ
เออ
ยันไปตามมาอยู่มื้ออื่นพู้นแหล้ว เป็นผู้บ่าวมื้อหนึ่ง
อืม เอากินนมก่อน
คือบ่ไปนำพ่อนาง
มันบ่กินนมข่อย
เออ
เอาเอาดูดแล้วมันหายมันหายคือสิตายนี่ได้
ไม่ค่ะ อืม
มาเล่น
มาจอบร้าน
เป็นเนาะ คือว่าเนี่ยน่ะ ลูกก็อยากให้มันกินอยู่ดี
อุ้มบ่ละไพ่ สิอุ้มอยู่บ่
เห็นว่าร้อน
เบิ่งเบิ่ง
อุ้มเป็นอยู่บ่บ่ได้อุ้มเด็กน้อย จักปีละสิบปีแล้วบ่ได้อุ้มเด็กน้อย
สิบปี
สิบปีสิบปลายปีแล้วอ้าว
เอ้ย อืม ยังบ่ได้จะเถื่อบ่
อื
ไปทาง
เออ
ม
นะคือว่าคือว่าบ่นั่น
ใดบ่ รออยู่อ่ะ
นั่น ขึ้นหักขึ้นพื้นเนาะ
สาวไลมีลูกน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้ลูกแล้วนะพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ยังบ่ได้เยอะ
อืมยังบ่ได้เยอะ
ลูกหยา
ลูกอีละ
อ่ะลูกเจ้าซะบ่
เนาะ
แม่
แมน
แม่นซะบ่
แม่นี่อยู่ในท้องแม่
หูเนาะ
อ่า
อืม
ให้พ่อถามเอาเมื่อวะ
มาหาย
บ่ได้หายแล้วอันนะ
ให้แต่ย่ามมันคนเปียกกับย่ามหยา
อืมป้อนข่าวเลย
อืมบ้านป้อน
นี่เขาป้อนนะ
อืม
ว่าคันกินดุแล้วจังสิป้อน
คือแม่มันนั่นแหละเนาะเขาว่า บ่คือพ่อมันนะคือแม่
ว่า ลูกแม่คือแม่นะว่า
คือพ่อมันพุ่นแหละ
<laughs> หักหัวกับหนานี่สิคือพ่ออยู่
เอ้าเพิ่นเอาว่าคือพ่อ <laughs>
สมัครผู้ชายคือพ่อเลย
เออ
หนาน้อยๆคือพ่อนะ
พ่อมันแหละ
อ่า ยาย
เงินเข้าอยู่ซำแพง
เอานี่ เอานี่เอา
ตั้งชื่อแล้วนี่นะชื่อแนวใดก็
จักมันชื่อใด
ยังบ่เห็นหุ่งเนาะ
ฮอดแล้วบ่
น้องหยังก็
แม่นบ่
น้องบอส
น้องบอสเด้อพ่อชื่อบอย
บอยบอด
บอยแล้วก็ บูมบูมแล้วก็บาบาแล้วก็บอส
เฮ้ย
อ่า
โอ้คักอีหลีเนาะ
บอสแบนว่ะ
บักบอส
อืม
ชื่อบอสชื่อแบนก็ได้เด้ เนาะ
บ่มีหัวนมแบบนั้น
บอส
นางคนละ
น่ะเนาะ
น้องบอส
อ่า นางอัน เอฟ ซี อยากตั้งให้แบงค์กับบ่ได้ใส่บอกกัปตันหมักบอส
อืม
อืม
เอฟ ซี แล้วว่าบอสกะขากหัวหน้าใหญ่ว่าซะ
อืม
นี่ล่ะดึงขึ้นแน่ส่งนี่
เป็นบอสผู้บ่
อืม มือดอกผู้ตั้งชื่อให้
กำลังกำลังคิดว่าพอเฒ่าเมื่อแล้วบ่โอ้ยบ่ได้ไปถ่ายพอเฒ่าซ้ำส่องเฮา
มือดอก
บ่เห็นกันซ้ำ
มาเฮ็ดบ่ได้ซั่นน่ะจังว่ามื้อนั้นน่ะ
ก็มาเมื่อเช้า
นี่
มามื้อนี้เฮาก็เมื่อมื้อนี้
อืมบ่เคยนอนเนาะ
ไปถ่ายยุ่งเขา
เฮาบ่ได้นอน อย่าว่าบ่เคย
อืม
คือว่าไม้ไม้ตียุงมาตีเอาเนาะ
นอน ตะกี้จะก็นอนนั่นแหละ
เออไม่ที่ยุ่งก็มี
เพราะว่าจะได้มันอันนั้น
บิน
มันบ่มีคนอยู่เฮือน
อืม อืม
อยู่กันสองคนนี่
แม่นแล้วเฮ้ย
มากับปะมาโลด
เขาอีนางไปโรงเรียน
ลูกสาวก็อยู่บ้านนันหังไปโรงเรียน
แล้วอยากได้อยู่บ่น้องน้อย
ไป
เจ้าน่ะ
อยากได้ได้กัน ได้มาเป็นไปได้เลย
อยากได้แหละ คืออีหลี
ได้มาเป็นโตโลด
สิเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วบัดนี้
จักสิหามาแต่ไสแล้วขนาดนี้
อยากได้มาในโลด
เป็นแม่ลูกอ่อน
คือบ่พี่น้อง โอ้ยเราก็เคยเลี้ยงอยู่เด้อ
คืออยู่บ่ มันจะไปทางใดอีกแล้วเนาะคันมีน้องน้อยบัดนี้ก็ได้
แล้วไพ่ได้แม่ยิ่งเบิดสองบ่
ผู้เดียว
ได้ผู้เดียวผู้เดียวได้ลูกผู้ชองใน
ฮะ ผู้เดียวติโอ้ยหาละ
อ่ะ
อ่า
เอาใหม่ หาละเอาอีก
<laughs> สงสงสัย ลูกสาวเดียว
ไผสิไปเอาลูกชาย
คือสาวแพงเนาะสามแหละ
เข้าใจว่าละไพ่ได้ผู้เดียว
แม่งสิเอาอีกบ่จักนี่
บ่บ่บ่
พอเลย
พอแล้ว
พ่อแล้วยิงสองชายหนึ่งโอ้ย ตาคอยในผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งโอ้ยพอ
อืม
อยากไปเห็ดมันอยู่หาขี้เงาะเขาสิพา
คือบ่เห็ดเป็นมือออกคุ
เอาอีกผู้หนึงเจ้าน่ะ
เขาจะสิปาด
ไผสิไปเอาลูกผู้เดียว
บ่
อืม
เป็นอะไร
เป็นได้มันผู้เดียว
ผู้เดียว เดี๋ยวมันไปน้ำพัวอะไรสิหายน้ำลูกได้
ไม่ไปแล้วแหล้วเนาะ
เอาอีกคนหนึ่งก็พอ
อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
ไปหยิบเอาคนเดียว
อิ่มแล้ว
ได้ได้ได้จักเดือนแล้วก็อันนี้นะ
แต่จาก
ยังบ่ฮอด
มันสิทัน
เดือน
เดือน
พอเดือนยัง
หากะทิศขัวสองทิศ
บ่ เออ
ยังบ่นะ
นั่งบัส
เริ่มแล้ว
นั่งบัส
ตัดให้มันแน่ผมน่ะผมยาวน่ะผมกินน่ะ
อืม
จัดบ่เป็น
ผมยาวเนาะ
ผมยาว
น้อยๆของผมมันคือยาวแท้พี่น้อง
ผมแสดงว่าผมสิหลายได้เนี่ยนะ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ด
ผม
ตัดผมออกมานะมันกา
ทรงเท่อีก
ผมดำอีก
อืม
ว้าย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 
ผมดำพร้อมเด้
ตัดออกให้มันนะมันกาผมมันมันก็ถอดแล้วบัดนี้นะ
อืมแม่อะไร
ตะกี้มันตัดแบบนี้มันปลาแบบนี้ผมกินนะ
ตะกี้มีแต่แม่ใหญ่โกนให้ข้อยบ่กล้าโกน
สิเป็นจริงๆให้พอมันได้ตัดตัดตัดลิงตัดลายนะบ่ต้องตัดมันอันนั้นดอก
อันนี้ก็ตัดเอาตัดลายๆหั้นนะตัดลิงๆลายๆอะ คอย
เพราะมันอันนะเอานะ
เล็กน้อยต้องตัดมันเรียบดอก
ตัดเอาละบ่
อืม
ว่าสิให้ป้าว่าโกนให้
บ้านเราสิเป็น
ไว้พาไปโกน
ตัด
แนวนั้นพี่น้อง
ไข่นั่น
ให้มันเป็นลายๆเล็ก
เอ้ยเขาเจ้าบ่ถือกันเด้
ถอด
น้อยนะ จะไม่ให้
เออ
เออ
ตัดเรียบ
ตัดออก
บ่ต้องหางามดอก
ไม่ให้ตัดไม่ให้ตัดงามนะ
ผมเกิดไม่เลยผมมัน
อืม
ผมเกิดมาแต่ท้องตัดออกลูก
เออ
คือ ทาง
ตัดแล้วมันก็ถอดแล้วมันนี่นะ
ฝั่งไทยเพิ่นคือสิบ่ตัดดอกเนาะแต่ว่าเป็นทาง
มันก็ลุกขึ้น
ตัด
พี่น้องฝั่งไทย
ไปน้ำ
บ่ตัดบ่ตัดปล่อยเลย
บ่ตัดแล้วปล่อยแบบว่าเสียดายผมจั่งซั้นจั่งซี้นะเพิ่นสิว่า
แบบ แบบว่าผมมันมันแบบเพิ่งไปมันก็สิหล่นออกได้มันสิหล่นออกเนาะ
อันนี้ได้ เอ
หัวหัน
งานแบบว่าอาบน้ำ
อ เออแม่นจังนำผาอ้อมกินอีหยังกินเขาว่าเนาะเนาะ
อืม มันก็หล่นออกเบิด
อืม มันก็หล่นออกเบิดผมมันนี่มันบ่ได้
อืม
ตัดออกลูก
ยังนะ
แต่นั่งแต่แต่มีแต่ตอมันก็ยังหล่น
รับเสย
อืม
สงสัยอยากไปอยู่น้ำข่อยบ่จัก
หายบ่อีนาง
ให้บ่
เนาะ บ่หาย บ่หายจะเอาได้ซะบ่
เบิ่งแน่ลานซาวน่ะ
ให้พ่อเฒ่าบ่
บ่ฮู้จักพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าร่อน
จะอุ้มได้แล้วซะบ่
พ่อเพิ่นน่ะพ่อเฒ่าร่อนเหี่ยวนะเขาสิเกี่ยงเขาอ้อม
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอำลาพระจาก
ให้กับ
เก็บภาพไว้ส่ำนี้ล่ะ
ลูกโอ
ขอบคุณทุกคนที่
้
ว่าแต่ยังน้อยกลางคืนมาบ่ได้นอนเลย
เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะ
ยังดีตอนอยู่ในไผ่นะมันใส่โลด
ไปแล้วเนาะสำบายดีสำบายดี
ประมาณหมู่ห้านอนเพิ่นก็หาหาย